แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใครที่ยืนยันตัวตน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐภายใน ยี่สิบหก มีนาคมไม่ทันนะคะ ยังจะคงได้รับสิทธิ์หรือไม่ และจะได้รับสิทธิ์อีกเมื่อไหร่นะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ กระทรวงการคลังได้เปิดเผยความคืบหน้าการยืนยันตัวตนของผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติหรือผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะคะ ตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดมีผู้ผ่านเกณฑ์แล้วนะคะ หรือยืนยันตัวตนสำเร็จนะคะ จำนวน สิบสองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดศูนย์หก ของผู้ผ่านเกณฑ์ทั้งหมด สิบสี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบ รายนะคะ สำหรับผู้ยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ ข้อมูลในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ราย ทั้งนี้นะคะ ผู้ผ่านเกณฑ์จะต้องดำเนินการยืนยันตัวตนให้สำเร็จภายใน ยี่สิบหก มีนาคมเท่านั้น ถึงจะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ทีนี้มาดูกันว่า ยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่ทัน จะได้ใช้สิทธิ์ไหม สำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ที่ไม่ได้ดำเนินการยืนยันตัวตน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดนะคะ ภายใน ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา ยังคงสามารถยืนยันตัวตนได้ที่ สาม ธนาคารกรุงไทยออมสินธกสนะคะ แต่จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐได้ตามวันที่กระทรวงการคลังได้กำหนด โดยรายละเอียดช่วงเวลาการยืนยันตัวตนแต่ละวันที่เริ่มใช้สิทธิ์นะคะ ช่วงเวลาการยืนยันตัวตนนะคะ หนึ่ง มีนาคมถึง ยี่สิบหก มีนาคม ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไป ก็จะได้รับสิทธิ์ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ยืนยันตัวตน ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบหก เมษายน วันที่เริ่มใช้สิทธิ์ก็จะก็จะเป็นวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ยืนยันตัวตน ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม ก็จะได้วันที่เริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะคะ ยืนยันตัวตน ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบหก มิถุนายน วันที่เริ่มใช้สิทธิ์ก็จะเป็น หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ โดยการได้รับสิทธิ์นะคะ ทั้ง สาม ช่วง ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังได้ไม่เกิน สาม เดือน นับจากเดือนแรกที่เริ่มใช้สิทธิ์นะคะ เดือนแรกเริ่มใช้สิทธิ์ก็คือ หนึ่ง เมษายนนะคะ และสำหรับยืนยันตัวตนตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไป เริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะคะ โดยจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง โดยจะได้รับสิทธิ์เฉพาะเดือนที่กระทรวงการคลังดำเนินการตั้งวงเงินให้นะคะ นั่นก็คือ ได้รับสิทธิ์ณเดือนปัจจุบันที่ ได้รับสิทธิ์ก็คือ หนึ่ง สิงหาคมนะคะ นั่นก็คือทุกๆการยืนยันตัวตนในรอบหนึ่งเดือน วันที่ได้รับสิทธิ์ก็จะเป็นวันทุกวันที่หนึ่งของรอบเดือนถัดไปนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ยืนยันตัวตน หรือยืนยันตัวตนหลัง ยี่สิบหก มีนาคมแล้ว ก็ยังคงจะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะคะ แต่ถ้ายืนยันตัวตน ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนไปแล้วนะคะ จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะคะ